งานสัมมนาเรียนต่อปริญญาตรี โท ประเทศสิงคโปร์ ที่นี่ที่เดียว ได้ข้อมูลครบถ้วน ต่อปริญญาตรีสิงคโปร์เรียนแค่ สอง ปี ค่าเรียนตรีไม่ถึงล้านก็จบได้ ต่อปริญญาโทสิงคโปร์เรียนแค่ หนึ่ง ปี รายละเอียดในงานสัมมนาครั้งนี้ สรุปข้อมูลการเรียนต่อปริญญาตรีโทโดยละเอียด ข้อมูลทุนการศึกษา ทำอย่างไรถึงเรียนจบตรีในสิงคโปร์เพียง สองถึงสาม ปีจบ เรียนจบโทในสิงคโปร์เพียง หนึ่ง ปีจบ มีสาขาไหนบ้าง พบกับเจ้าหน้าที่จากมหาวิทยาลัยชั้นนำของสิงคโปร์ ฟรีค่าดำเนินการสมัครเรียนสำหรับผู้เข้าร่วมงานสัมมนา สัมมนาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมสัมมนาครั้งนี้ได้แก่ James Cook University เจ ซี ยู มีแคมปัสหลักตั้งอยู่ในประเทศออสเตรเลีย น้องๆสามารถเลือกเรียนแคมปัสเหล่านี้ได้เช่นกัน เจ ซี ยู Brisbane เจ ซี ยู Cairns เจ ซี ยู Townsville Kaplan สิงคโปร์ เลือกเรียนกับมหาวิทยาลัยพันธมิตรของ Kaplan สิงคโปร์ได้แก่ Murdoch University ประเทศออสเตรเลีย Northumbria University ประเทศอังกฤษ University of Portsmouth ประเทศอังกฤษ University College Dublin หรือ ยู ซี ดี ประเทศไอร์แลนด์ LaSalle College of the Arts University of the Arts สิงคโปร์หรือ ยู เอ เอส เลือกเรียนกับมหาวิทยาลัยพันธมิตรได้แก่ Goldsmiths University of London ประเทศอังกฤษ พี เอส บี Academy เลือกเรียนกับมหาวิทยาลัยพันธมิตรได้แก่ Coventry University Edinburgh Napier University University of Hertfordshire จากประเทศอังกฤษ Massey University ประเทศนิวซีแลนด์ The University of Newcastle ประเทศออสเตรเลีย Edith Cowan University และ La Trobe University ประเทศออสเตรเลีย Raffles College of Higher Education เลือกเรียนกับมหาวิทยาลัยพันธมิตรได้แก่ Raffles College of Design and Commerce ประเทศออสเตรเลีย Coventry University ประเทศอังกฤษ Singapore Institute of Management หรือ เอส ไอ เอ็ม เลือกเรียนกับมหาวิทยาลัยพันธมิตรจากประเทศออสเตรเลียได้แก่ อาร์ เอ็ม ไอ ที University University of Wollongong La Trobe University จากประเทศอังกฤษได้แก่ University of Birmingham University of London หรือโดย แอล เอส อี University of London หรือโดย Goldsmiths University of Stirling University of Warwick และ University of London จากสหรัฐอเมริกา University at Buffalo The State University of New York จากประเทศฝรั่งเศส Grenoble École de Management พบกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น สถานที่ Breeze Room ชั้น สี่ โรงแรม Novotel Siam Square